เรื่องข้อตกลงของคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือว่า จี บี ซี ที่จะพิจารณาการเปิดด่านชายแดนค่ะ ไม่ว่าแม่ทัพนั้นมีความเห็นอย่างไรนะคะ ซึ่งในคำถามนี้ค่ะทางพลโทบุญสินท่านชี้แจงนะคะว่าเป็นคำถามที่คนไทยหลายคนก็อยากทราบเช่นกัน แล้วก็ถกเถียงกันมากเรื่องเปิดหรือปิดด่านนะคะ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วเรื่องนี้มีความสำคัญมาก เพราะว่าการเปิดปิดด่านส่งผลต่อเศรษฐกิจของกัมพูชา และทรัพยากรสินค้าส่วนใหญ่มาจากประเทศไทย ซึ่งการปิดด่านทำให้คนไทยนั้นไม่สามารถไปเล่นการพนันได้ แล้วก็ทำให้คนที่ข้ามไปเป็นสแกมเมอร์ก็ไม่สามารถที่จะเดินทางข้ามไปฝั่งกัมพูชาได้ ต้องยอมรับว่าคนไทยบางส่วนนั้นข้ามไปกัมพูชา เพื่อไปทำหน้าที่หลอกลวงทางโซเชียลมีเดียกับคนไทยด้วยกันเองนะคะ อีกทั้งสินค้าบางอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นปูนซีเมนต์น้ำมัน เครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ ก็มีการขนส่งไปที่กัมพูชาที่ส่วนใหญ่กัมพูชาเนี่ยก็ต้องพึ่งพิงสินค้าไทยด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าหากว่ามีการเปิดด่านแล้วทำให้กัมพูชาเข้มแข็ง ก็อาจจะก็อาจจะทำให้ทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะทางกองทัพเนี่ยกลับมาทำร้ายทหารไทยด้วยนะคะ ซึ่งการทำให้เขาไม่เดือดร้อนรบกับประเทศไทยนั้นก็อยู่ได้ เพราะว่าเขามีกินตลอด นี่คือเหตุผลว่าทำไมจึงต้องมีการปิดด่านด้วยค่ะ